สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อหยังครับ
ผมปานแสงลำครับ
ชื่อเล่นมีบ่ครับ
ชื่อเล่นก็ชื่อนี่แหละครับชื่อปาน
ชื่อปานเนาะ
ครับ
พี่ปานอายุปีแล้วครับเนี่ย
42 ปี
42 ปีอยู่ที่บ้านที่หยังครับ
บ้านเลขที่29หมู่9บ้านหัวสนาม
ครับผมตำบล
ตำบลตาจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับมารู้จักกับอาชดินได้จั่งใดครับเนี่ย
ก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์ลำจังหันนี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเว้าแม่นบ่
ก็ ครับ ก็ติดตามปุ๋ยนำเพิ่นมาตลอดนะ
อ๋อ
พอดีเพิ่นก็เอาตัวนี้มา
อืม ครับผมก็เลยเปิดใจลองเบิ่ง
ครับ
เอามาใส่ตอนนั้นใส่ทั้งหมดเอามาทั้งหมดจักกระสอบ
เอามา20กระสอบ
เอามาตันหนึ่งเลย
ครับ
อันนี้คือแค่ทดลองใช้บ่ครับนี่
ครับ
เอาไปใส่กับอิหยังแหน่ครับนี่
ก็มาใส่ยางกับใส่มัน
ยางพารากับมัน
ครับ
ยางพารานี่จักไร่ครับผม
ยางพารามีแค่5 ไร่
5 ไร่นี่ใส่ไปจักกระสอบครับ
ใส่ไป5 กระสอบ
5กระสอบก็คือไร่ละกระสอบเนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้มันสำปะหลังล่ะครับบัดนี้
มันสำปะหลังนั่นก็ เอาไปใส่ ไป
ครับ มันสำปะหลังนี่ทั้งหมดจักไร่ครับมัน
มันก็20-30 ไร่พู้นล่ะ แต่ว่าอั่น
อ๋อ ครับเอาอาชดินไปใส่นี่ใส่ กระสอบหนึ่งนี่ใส่ได้2ไร่บ่ครับหรือจั่งใด
ครับ มันนั่นจั่งซี้ ที่แรกก็ปลูกบ่ได้รองพื้นเนาะ มีรองพื้นอยู่แปลงหนึ่ง ไอ้
อ๋อ
3 ไร่นี่ล่ะ
ครับ
ตัวรองพื้นนี่ก็งามแบบว่ามันงามแบบมันสิบ่ยืดคือปุ๋ย
อืม
เคมีตามท้องตลาดนะ มันสิขึ้นไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อคือเอาอาชดินนี่ไปใส่รองพื้นกับมัน 3ไร่
ครับอันนี้รองพื้น ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
แล้วหมู่ที่เหลือนั่นก็คือมันนี่แล้วก็หว่านเลย อันนั้นมัน
อืม
สูงเติบแล้วนะ อันนั้นหว่านเลยฝนตกครับ
อ๋อหว่านเทิงดินเลย อ๋อครับผมเข้าใจแล้วบัดทีนี้ อ่า
เด็กที่เรียกเหมือนกับค่ะ
<clears throat> บัดทีนี้นะครับเราเอาไปใส่กับยางพาราแม่นบ่
ครับ
ประมาณจักมื้อจั่งค่อยมีความรู้สึกว่าแตกต่างครับ
ก็ เป็นอาทิตย์พู้นล่ะ
เป็นอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งมีความแตกต่างจั่งใดแหน่ครับในความรู้สึกของเรา
บ่ จั่งผมเทียบใส่ปีกายเนาะ ยางผมมันก็มีแค่5 ไร่ มันก็เป็นยางที่บ่เสมอปานใด ต้นน้อยต้นใหญ่
ครับ
คือเทียบใส่กันแล้ว ปีนี้เป็นยางเปิดหน้าใหม่หน้าสูง
อืม
แต่ว่ามันก็ บ่ มันก็หลุดเก่าอยู่ประมาณ10 กว่าโลนะ6 เม็ดคือกันซี้นะ
ครับ
อันนั้นมันยางหน้าต่ำจนนี่เดะ
อืม
แต่ตอนนี้เปิดสูง
อ๋อคือเปิดสูงมันจะบ่
เปิดสูงแล้ว
มันจะออกน้อย
มันออกน้อยคือมันก็สิหลุดกันอยู่แค่10
อ๋อ
กว่าโล ก็ถือว่าออกดี
อ๋อ ถือว่าออกดีเพราะปกตินี่มันน่าจะหลุดกันประมาณจักกิโลครับ
ครับ มันก็
ถ้าเปิดสูงขนาดนี้
เปิดสูงที่กิ่งนี่มันสิออกบ่หลายปานนี้ดอก มันก็สิหลุดกัน
อืม
โอ้ เป็น 20เป็น
อืม
นี่พู้นล่ะ
ก็คือจะหลายกว่ากัน
ครับเพราะว่ายางหน้าต่ำนี่มันสิไหลดีกว่ากันเนาะ
อืม เออแม่นครับแม่น
อันนี้มันเปิดสูง มันยางเปิดใหม่ คือเขาไปเปิดใหม่แล้วมันออกน้อยเดียว
เออแสดงว่าบ่ต่างกันหลาย
ครับ อันนี้มันก็ถือว่าออกดี
โอ้โฮครับผมขนาดว่าเปิดหน้าสูงนี่นะครับก็รู้สึกพอใจบ่ครับนี่
ครับ ก็พอใจอยู่ครับ
สังเกตเบิ่งดินเบิ่งหยังมีความแตกต่างบ่
ดินผมก็ว่ามันเป็นดินมันก็แบบหลวมดี อันนี้ดี
เออรากเป็นจั่งใดครับรากยาง
รากก็หลาย
รากหลายขึ้นบ่
ครับ
มันเป็นจั่งใดแหน่เราสังเกตเบิ่งดิน
หลายขึ้นอยู่ รากมันก็ ฟูมันก็อันนี้นะ
ฟูสีหยังครับ
ครับ ก็ออกสีเขียวเขียวอ่อนอ่อน
อืมขี้กระเดือนเหรอครับ
ขี้เดือนก็มี
ก็มีคือกัน
ครับ พอปีกายผมไถปีนี้ผมบ่ไถผมว่าปล่อยให้ใบไม้มันหล่น
อืม ครับ อ๋อครับคือเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักไปเลยเป็นปุ๋ยธรรมชาติเป็นปุ๋ยใบไม้ไปจั่งซี้บ่ครับปุ๋ยพืชสดไปเนาะโอ้โฮครับไอ้พวกยางพวกเปลือกยางพวกหยังนี่แตกต่างบ่ครับเปลือกยางใบจั่งซี้นะครับ
คลุมอันนี้ไว้ ครับ ครับ มันก็งามมันก็นี่อยู่
อืม
ยางก็มันก็เปียกนิ่มกว่าเก่าอยู่
อืมครับเวลาเรากรีดจั่งซี้บ่ครับ
ครับ
หน้ายางจะนิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
ครับอันนี้คือยางพาราของเรายางพารานี่นะครับแม้ว่าเราเปิดหน้าสูงนะครับใช้อาชนิดแล้วนะครับแม้ว่าผลผลิตจะลดลงประมาณ10กิโล
ครับ อันนี้
ก็ยังรู้สึกพอใจบ่ครับ
รถนี่เพราะว่ามันเป็นหน้าสูงเนาะ
หน้าสูง
เออ เพราะว่าตอนนั้นมันหน้าต่ำจนได้ก้มจน
ครับ
ถ้ากรีดหลายนี่ผิดกันแท้
<laughs> จนได้ปวดแอวว่าซั่นเถาะ
มันปวดเอว
เออครับแต่ก็พอใจเนาะ
ครับ
ครับพอใจสำหรับอาชดินกับยางพาราอยากจะให้จักคะแนนครับคะแนนถ้าสมมุติว่าเต็ม100จั่งซี้นะครับ
ก็
ครับ
อร่อยแหละ
ให้เต็ม100เลยเนาะโอ้โฮสุดยอดเลยครับแล้วบาดนี้กับมันสำปะหลังเป็นจั่งใดครับบักมันสำปะหลังเรา
ครับ มันสำปะหลังก็
อันตัวที่รองพื้นก่อนอะตัวที่รองพื้นมันแตกต่างจั่งใด
อ๋อ รองพื้นมันก็งาม มันเขียวแบบว่ามันก็ ตั้งดีแล้วก็แบบมันสิบ่เขียวแบบ
อื
อันนี้นะ เขียวแบบอ่อนอ่อนแต่ว่ามันก็
ม
มันบ่ยืดนะ มันขึ้นไปเรื่อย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 
โอ้
ถ้าปุ๋ยเคมีทั่วไปนี่ต้นมันสิยืด
ครับ
เวลาไปเก็บเกี่ยวนี่หัวมันก็สิบ่ค่อยดีเดะ หมู่ต้นดีดี
โอ้
หัวมันสิบ่ค่อยยาวบ่ค่อยใหญ่
อืม
ถ้าแบบขึ้นไปเรื่อยนี่มันสิหัวยาวหัวใหญ่
อืมครับผมอันไร่มันสำปะหลังอยู่ไกลจากบ้านเราบ่ครับนี่
ไกลอยู่ของผมมันก็ประมาณ3โล
รถไปยากบ่ครับนี่
4โลนี่ล่ะ มัน คันสำหรับรถพวกนี้มันก็ไปยากอยู่
โอ้ไปยากเนาะครับ
มันต้องเป็นรถไอ้ซิ่งรถ
โอ
อีแต๋นจั่งซี้นะถ้าสิไป
้ ครับบ่ซั้นก็รถ four wheel ไปเลย
ครับเพราะว่าคือไอ้มันจะมีหลุมมีหยัง
ยกสูงไปเลยเนาะ
เพราะสิบล้อแล่นหินแล่นหยังแหน่น่ะมันไปบ่สะดวก
โอ้สิได้ไปออกคันใหม่แล้วล่ะครับแบบ
ครับ <chuckles>
<laughs> คันนี้ลุยเกษตรบ่คือปานใดมันคันต่ำโพดไปลำบาก
มาจั่งซี้ต้องเอาบัก ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยไปได้ทุกสภาพขึ้นเขาขึ้นหยัง <chuckles> ครับ
เออ เอา 4x4 เลยนะครับเนาะ เอ้ย ครับผม เอาล่ะ คันซั้นก็บ่ไปยามก็ได้ครับ บ่ไปยามฮอดไร่ก็ได้
ครับ
แต่ว่าสอบถามข้อมูลเอาก็ได้ข้อมูลดีเติบแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวที่บ่ได้รองพื้นแต่เอาไปหว่านเลยนี่เฮ็ดให้มีความแตกต่างบ่ครับมันสำปะหลัง
มันก็ งามก็เขียวคือกัน
อืม งามเขียวคือกัน
แต่ว่ามันก็อาจสิได้กินปุ๋ยส่วนน้อยเพราะว่า
ครับ
ช่วงหว่านนี่
อืม
เวลาฝนตกมาบางทีมันก็อาจสิไป
ไปนำ ไปนำน้ำได้คือกัน
ครับเพราะว่าข้าวนี่ตัวใดอยู่ใต้ป่ามันนี่มันรู้สึกว่ามันสิงาม
เออ อ๋อ
คักพอฝนตกปุ๊บมันก็ถึงก่อนนะ
แสดงว่ารองพื้นดีกว่า
ครับ รองพื้นดีกว่า
โอ้โฮชัดเจนมากเลยนะครับ บัดนี้ก็จั่งค่อยไปลุ้นหัวมันว่าครับ หรือตอนนี้หัวมันเริ่มออกยังครับตอนนี้หัวมัน
ครับ หัวมันก็เริ่มแล้ว
เลยลองไปควัดๆเบิ่งแหน่บ่ครับ
ขวดอยู่ <chuckles> มันก็หัวใหญ่อยู่คือไปเทียบใส่ของเขานะว่า
เป็นจั่งใดแหน่ครับ
เออสมมุติว่าลางแปลงเขาใช้เคมีแล้วเราใช้ตัวนี้
เออ
ตัวนี้มันราคาถูกซี้นะ ก็ไปขวดเบิ่งมันก็บ่แตกต่างกันนะของเขาส้อบละ700-800สอบละพันก็มีจั่งซี้นะ
เออ โอ เออ ของเรานี่แค่400กว่าบาท
ครับ
อืม ครับผม คุณภาพนะครับ แบบนี้นี่กับราคานี่แฮ่งถือว่าบ่แพงเลยเนาะครับเนาะ
ครับ แล้วมันก็หว่านก็ง่ายมันบ่เป็นฝุ่นเนาะ
อืม ครับ เม็ดเวลาหว่านนี่
ครับ
ก็หนักมือดี
หนักมือหว่านง่ายหว่านไปได้ไกล
แล้วก็ละ
มันบ่คือปุ๋ยที่เป็นฝุ่นฝุ่น
เออ อืม ครับผม สำหรับมันสำปะหลังนี่นะครับ ถึงแม้ว่ายังบ่ถึงเวลาเก็บหัวมันดอกนะครับ แต่เท่าที่ไปยามเบิ่ง
ครับ
เบิ่งลักษณะการเติบโตของต้นแล้วนี่ พอใจบ่ครับ
พอใจอยู่ครับ
อยากจะให้จักคะแนนครับ
ก็ 100ล่ะ
ให้เต็ม 100 คือกันเลย
<chuckles>
ทั้งสองอย่างเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
อยากจะบอกพี่น้องชาวอำเภอละหานทรายว่าจั่งใดแหน่ครับ ที่เขาเจ้ายังบ่ทันได้ลองใช้เบิ่งอะนะครับผม
ก็อยากให้ลองใช้เบิ่ง เพราะว่าปุ๋ยราคามันก็บ่ค่อยแพงนะเพราะว่าเราจะใช้แต่ของแพงมันก็มั่นใจอยู่เรื่องงาม
ครับผม
งามเร็วแต่ว่าตัวนี้มันก็ไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
ครับ
มันบ่
อืม
ก็บ่คือปุ๋ยยูเรียยูหยังเขาเนาะ อันนั้นหว่านแป๊บเดียว
ครับ
5มื้อ 6 มื้อเขียวปึ๊ด
อืม เขียวปึ๊ดขึ้นเลย
เออ
อืม
อันนี้มันก็ต้นก็สิบ่ค่อยล้ม
โอ้แข็ง
เออพวกนั้นน่ะถ้างามคักมันสิล้มเลยเดะ
โอ
ล้ม้แล้วหัวบ่ดี หัวสั้น
อืม
คืออ้อยเดะ คันเป็นมันเป็นข้าว ถ้าสูงนี่คือเสีย
โอ้ แสดงว่ามันสิขึ้นต้น บ่ลงหัว
มันขึ้นต้นแล้ว
อืม
มันสิมีแต่ราก หัวก็หัวน้อยน้อยสั้นสั้น
อืม
ถ้าต้นเตี้ยเตี้ย
เป็น
ตาถี่ถี่นี่มันสิหัวใหญ่หัวยาว
อืม ครับผม นี่คือสิ่งที่เรา รู้สึกได้นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอะ
ลางคนเขาว่าจั่งซี้เขาว่าเฮ็ดให้งามนี่ผู้ใดก็เฮ็ดได้ แต่ว่าเฮ็ดเอาหัวนี่มันเฮ็ดยากเฮ็ดมัน
ครับ โอ้โฮ
คือเฮ็ดงามนี่ปุ๋ยยูเรียไปใส่นี่จั่งใดก็งาม
เออ เฮ็ดงามน่ะเฮ็ดง่ายแต่ว่าเฮ็ดเอาหัวนี่มันยาก
ครับ เฮ็ดยาก
อืม ชัดเจนมากเลยความนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพ้อมื้อนี้นะครับ อัน ทางคุณพี่นะครับมีเบอร์โทรบ่ครับเนี่ย
มีอยู่ครับ
เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
088
088
483
483
7214
7214
ครับ
พี่น้องทางเขาเจ้าเบิ่ง YouTube หรือว่าเบิ่งทางรายการของเฮาอยู่ตอนนี้ก็สามารถโทรศัพท์มาเว้าคุยได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณทางคุณพี่หลายๆด้วยครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้ผลผลิตบ่ว่าสิเป็นยางพาราและก็มันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตหลายๆเพิ่มขึ้นหลายๆเท่าเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ